โรคพิษสุนัขบ้าเทียม เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเฮอร์ปี โรคนี้เป็นโรคระบาด พบว่าเป็นได้กับสุกรอายุรุ่นแรก หรือลูกสุกร สุกรเล็ก อัตราการเกิดโรคสูง สุกรที่ฟื้นตัวจากโรคจะเป็นพาหะของโรคและสามารถปล่อยเชื้อโรคออกมากับลมหายใจ อาการของโรค หายใจลำบาก อาเจียน ท้องเสีย ท้องร่วง มีไข้ น้ำลายไหลมาก หลังจากนั้นจะมีอาการเดินโซเซ และชักกระตุก ล้มตาย การป้องกันโรค โรคพิษสุนัขบ้าเทียมสามารถป้องกันโรคได้โดย 1. ทำวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเทียมตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ 2. มีการจัดการควบคุมโรคที่เข้มงวด 3. มีการสุขาภิบาลที่ดี 5. มีการกักโรคและตรวจโรคสุกรใหม่ 6. กำจัดหนูและแมลงวัน นก แมว และสุนัขที่เข้ามาอยู่ในบริเวณรักษา พ่อสุกรควรได้รับวัคซีนป้องกันทุก 4-6 เดือน แม่สุกรควรได้รับวัคซีนช่วง 4-6 สัปดาห์ก่อนครบกำหนดคลอด ทั้งนี้สุกรสาวควรได้รับการทำวัคซีนมาก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนการใช้งานประมาณ 2 สัปดาห์ ลูกสุกรควรได้รับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งครั้งเมื่ออายุ 10 สัปดาห์